นางเอกดังยิ่งโสดยิ่งสวยเอวคอดกิ่วจนคนโฟกัสผิดจุด ดูเหมือนว่านางเอกเต้ยจรินพรจะแฮปปี้ชีวิตลงตัวมากๆทั้งการเป็นนักแสดงอิสระรวมถึงสถานะหัวใจ ที่กลับมาโสดอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีเหงา มีความสุขกับการทำงานการเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัด และการได้อยู่กับครอบครัว ขณะที่ล่าสุดในอินสตาแกรมโทอิจรินพร ก็ทำแฟนๆแตกตื่นกับเซตภาพถ่ายโชว์เอวเอาคิดกิ่วจนหลายคนอดแซวไม่ได้ว่ารู้จักหมูกระทะไหมด้านสาวเต้ยก็ได้ตอบกลับด้วยเช่นกันว่าหม่าล่าซุปกระดูกหมูคอลลาเจนเต้าอัน คนที่กินอะไรก็ไม่อ้วนช่างน่าอิจฉาจริงๆงง